เอามาดูคุณยายเอาบอนลงดินแล้วมันใหญ่แล้ว ย้ายลงดินแล้ว ดูชวนชมคุณยายสวยๆ ฝั่งนี้ซื้อมาเลยใช่ไหมคุณยายนี่ มีสามต้นนี้ซื้อ แฟนตาซีฝนตกใส่ ที่จริงมันอย่างงามเลยนี่ฝนตกใส่ เสียดายฝนมันตกใส่แต่สวยๆดูดิไม่ได้มาถ่าย อันนี้ต้น ซื้อมาต้นละ200เองเพื่อนๆนี่สั่ง อันนี้สั่งจากเฟซ สามต้นนี้600แฟนตาซี สีมันสวยๆดอกมันสวยๆ ต้นนี้สีชมพู ต้นนี้มันจะมี อันนี้เขาจะทำสองสีเลย เสียดายเสียดายฝนตกใส่ ยายอันนี้พันธุ์นี้มันดกเนาะ เนี่ยอันนี้ต้นที่บ้านหรือซื้อมาหรือมาทาบเอง เนี่ย เออ อันนี้ของที่บ้าน อันนี้พันธุ์ที่บ้าน นี่พันธุ์โบราณที่บ้าน ฝนมันตกใส่ สามต้นนี้ซื้อมา600 บาท มาตอนแรกทำท่าจะไม่รอดแล้วนะคุณยายบอกว่า เออยกให้ยายศรี แต่พออยู่สักพักมันกลัวจะได้ไปอยู่กับยายศรีมันเลยออกดอกเลย อันนี้ก็ที่บ้านอันนี้ก็ของที่บ้านอันนี้มันออกดอกแล้ว คุณยายเริ่มปลูกก็อย่างนี้แหละเอาดอกเอาไอ้นี่มันปลูกเอาเม็ดมันปลูก นี่คุณยายไปเที่ยวไหนมาข้าหมวกยังอยู่ตรงนี้เลย
ฝนตกห้ามื้อเช้านี่
คุณยายฉันก็เดินทาง ช้อปปิ้งดอกไม้อย่างเดียวเลยนะ
กันนอกไว้แหม่
โอ้ดอก ยายอันนี้ดอกมันดกมากเลยเสียดายฝนมันตกเนาะ เสียดายฝนมันตก อันนี้ก็ของที่บ้าน นี่ก็ของที่บ้าน นี่ก็ของที่บ้าน ยายพันธุ์นี้นี่มันสวยเนาะ
30 ปีนู่นนะนั่นน่ะ
เออพันธุ์นี้30กว่าปีแล้วนะ ที่จริงมันอยู่อันเดียวนะคุณยายจับมันแยกออกมา เมื่อก่อน งามแต่
ต้องคอยไอ้
อันนี้คุณยายสั่งมาก่อนต้นที่ออกดอกเลยนะ
คนไม่สวยมีคนสวยต้นเดียว
อืม
ของอีกเจ้าหนึ่งไม่แต่โค่นยังสี่เลย
อืมเดี๋ยวมันก็สวย ยายเอาไปอาบแดดดีกว่าไหม เอาแบบนั้นเลย
มันก็ถูกแดดอยู่เลยล่ะ
อุ๊ยมันไม่ถูกให้มันถูกเต็มที่ไปเลยคุณยายขา
ตรงเนี้ย มันสิปงกับบ่ปงมันเป็นจังซี่เลยเนี่ยสิปงกับบ่ปง
เนี่ยเขาห่อมาดีไงคุณยาย
อันนี้มันเป็น
อันนี้เขาห่อมาแบบแน่นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว หากมันอัน บ่มี
หืม
มันเป็นเชื้อรา
เหรอ
ดกขึ้นเมื่อวานนี่
อืม
รากมันเน่าเรา
มีหน้าล่ะ อันนี้ของคุณยายสวยนะนี่ อันนี้เด็ดมาจากที่เดียวกันไหม
มันได้ไป
ของโอ้ยไม่ใช่ของค่อยสีม่วง
ของมึงสีแดงไว้เสานี่แหม
เขาเรียกอะไรคุณยาย
อะไรนะจำชื่อไม่ได้
นั่น
ชื่อมันม่วนมวน
เหรอดูดโชคดูดลาภแล้วมันอยู่หลังบ้านมันจะดูดโชคดูดลาภได้ยังไงคะ
มวน เอามันก็ดูดไปไงดูด
ดูดไปไว้หลังบ้านเหรอ
ดูดยืดคอดูดอย่างเงี้ย
โอ้เหรอ เข้าใจนะ